พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าคนที่วางใจในมนุษย์และให้เนื้อหนังของเขาเป็นกำลังของเขาและใจของเขาหันออกจากพระยาเวห์คนนั้นก็เป็นที่แช่งสาป แต่คนที่วางใจในพระยาเวห์ย่อมได้รับพระพรคือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระยาเวห์เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำเมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัวเพราะใบของมันยังคงเขียวอยู่เสมอและไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้งเพราะมันจะไม่หยุดที่จะออกผล ในข้อนี้นะคะพูดถึงความวางใจที่มีสองแบบ คนหนึ่งวางใจในกำลังของมนุษย์นะคะกับอีกคนหนึ่งที่วางใจในพระเจ้า คนที่วางใจกำลังของมนุษย์คือคนที่แบบอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองว่าเรามีศักยภาพเรามีความสามารถที่จะหาเงินได้ที่จะทำให้ครอบครัวมั่นคงมีบ้านมีรถมีทุกอย่างที่ครบบริบูรณ์แต่พระเจ้าบอกว่าคนที่ไว้ใจเนื้อหนังของตัวเองนะคะก็จะเป็นที่สาปแช่งเพราะว่าในที่สุดเขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่อยู่กลางทะเลทรายไม่เห็นสิ่งดีใดที่จะมาถึงนะเพราะอะไร อย่างสมมติว่าคนที่สะสมทรัพย์สินไว้มากมายแต่วันหนึ่งนะคะทรัพย์สินเหล่านั้นนะมันสามารถที่จะหายหมดไปจากเราได้อย่างง่ายดายนะคะพี่น้องจำเรื่องนี้ได้ไหมคะลิงก์ที่ มันชอบส่งมาทางโทรศัพท์นะคะแล้วก็หมอคนนี้ก็คือมีเงินเป็นร้อยล้านนะคะเขาขึ้นเครื่องบินแล้วก็ได้รับลิงก์นะคะเหมือนจากสายการบินว่าแบบ มีอะไรโปรโมชั่นหรืออะไรเนี่ยค่ะหรือการได้อัปเกรดฟรีพอเขากดลิงก์แค่นั้นเงินที่เป็นร้อยล้านหายไปในพริบตาพี่น้องเห็นไหมคะว่ายิ่งในยุคนี้นะคะว่าเงินสามารถที่จะหายไปจากเราได้แบบอย่างง่ายมากนะคะอยู่ดีๆกดลิงก์เงินเกลี้ยงบัญชีเลยนะคะสิ่งนี้เกิดขึ้นได้นอนอยู่ดีๆพรุ่งนี้หัวใจวายเป็นอัมพาตนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราควบคุมไม่ได้โดยกำลังของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกเราว่าเมื่อไหร่ที่เรามั่นใจในกำลังในทรัพย์สินที่มีนะคะเราจะจบท้ายเหมือนกับ พุ่มไม้บนทะเลทรายมันจะไม่มีสิ่งดีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่านั่นคือสิ่งที่ไม่เที่ยงแต่ความแน่นอนก็คือคนที่วางใจที่อยู่ในพระเจ้านะคะคนที่วางใจในพระเจ้าเนี่ยคือตรงกันข้ามเลยพระเจ้าจะรักษาเงินในบัญชีของเราไว้นะคะมันจะไม่มีใครที่ขโมยไปได้เพราะว่าพระเจ้าปกป้องนะคะเพราะเรามีพระเจ้านะคะในฤดูกาลที่แห้งแล้งก็ไม่หยุดที่จะออกผลนะคะในช่วงนี้คือเศรษฐกิจทุกอย่างแย่ไปหมดนะคะแต่เราก็ยังคงขายของได้เรายังคงมีรายได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงดูเรานะคะเพราะฉะนั้นการเงินของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของโลกนะคะแต่การเงินของเราขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจบนสวรรค์แล้วเศรษฐกิจบนสวรรค์นั้นดีตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเรามีพระเจ้าเราจะไม่ขาดสิ่งใดเราจะได้รับการปกป้องนะคะเราจะได้รับการดูแลการจัดเตรียมนะคะเพราะฉะนั้นแท้จริงแล้วชีวิตที่มีพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายมากในขณะที่โลกนี้สอนเรานะคะในศาสนาพุทธที่เราเคยเป็นมาก่อนนะ มันทำให้ข้าพเจ้าท้อใจมากนะเพราะว่าบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะแล้วตัวตนที่อ่อนแอของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะพึ่งตัวเองได้ยังไงข้าพเจ้าต้องการความช่วยเหลือนะคะเราทุกคนต้องการความช่วยเหลือเวลาที่เราหาคู่ชีวิตนะพี่น้องเอาจริงๆนะคะคือผู้หญิงเนี่ยเวลาหาคู่ชีวิตเราจะมองคนที่แบบว่าสามารถดูแลเราได้รวยกว่าเรานะคะ เราไม่มีกำลังนั่นคือข้าพเจ้าคนหนึ่งแหละคนอื่นผู้หญิงคนอื่นไม่รู้นะคะเพราะว่าผู้หญิงหลายคนเขาก็เก่งดูแลตัวเองได้แต่ข้าพเจ้ารู้ว่าตัวเองนั้นอ่อนแอเราไม่สามารถที่จะแบบเดินได้ตัวเองเราต้องการความช่วยเหลือนะเพราะฉะนั้นเราต้องการคู่ชีวิตที่เก่งนะแล้วข้าพเจ้าก็เลือกคู่ชีวิตที่เก่งที่สามารถที่จะนำเราได้นะเช่นเดียวกันชีวิตของเราเราต้องมีพระเจ้าเราพึ่งตัวเองไม่ได้พี่น้องการพึ่งพาตัวเองมันนำไปสู่ความล้มเหลวนะคะในโลกนี้อาจจะมองว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งที่คุณพึ่งกำลังของตัวเองทุกอย่างนะแต่ในทางของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เราพึ่งพระองค์นะคะ การที่เราพึ่งพาพระเจ้านะคะ เราจะชีวิตของเราจะง่ายมากนะคะพระเจ้าจะนำเราสอนเราแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเรามีสิ่งที่ต้องทำแต่พระเยซูบอกว่าให้เราอะแบกแอกของพระองค์เพราะว่าแอกภาระของพระองค์นั้นเบานะเราทำงานของพระเจ้าเราทำหน้าที่ของเราที่อยู่ในโลกนี้ซึ่งมันเบากว่าสิ่งอื่นๆนะคะส่วนภาระที่หนักในชีวิตของเราการทำมาหากินการเงินภาระปัญหาต่างๆในโลกนี้พระเยซูแบกแทนเรานะพระเจ้าแบกสิ่งที่หนักของเราไปนะแต่ส่วนเราแบกสิ่งที่เบาของพระองค์เราทำงานร่วมกับพระเยซูนะคะพระเยซูเป็นที่พึ่งพาของเรา พระองค์เป็นเจ้าบ่าวนะคะเป็นผู้ที่เปลี่ยนชีวิตของเราเป็นผู้ที่ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นพี่น้องถ้าเรามีคู่ชีวิตที่ดีนะคะชีวิตของเราก็จะสูงขึ้นเหมือนในโลกนี้ที่เขาบอกว่าผู้ชายที่ประสบความสำเร็จนะคะย่อมมีภรรยาที่ดีอยู่หลังบ้านเช่นเดียวกันชีวิตของเราประสบความสำเร็จได้เพราะว่าเรามีพระเจ้าอยู่เบื้องหลังแล้วก็นำชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าคนหนึ่งที่รู้ว่าตัวเองไม่ใช่ที่พึ่งของตนแต่พระเจ้าเป็นที่พึ่งพาของข้าพเจ้านะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเลือกที่ความวางใจของข้าพเจ้าจะอยู่ในพระยาเวห์เพราะว่าข้าพเจ้าจะเกิดผลในทุกฤดูกาลนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเช่นเดียวกันที่พี่น้องจะมีพระเจ้าเป็นที่พึ่งพาและเกิดผลในทุกฤดูกาลเกิดผลในทุกสิ่งเช่นเดียวกันค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ